เมื่อเกิดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บรรเทาอาการปวดเมื่อยด้วยยาแคปซูลสมุนไพรตราคณิษฐาโอสถ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์บำรุงผิวน้ำแร่น้ำนม เอ เอส ที วี ไฟโต ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม
ไขปริศนาต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ชายชุดดำเบื้องหลังความรุนแรง เกี่ยวโยงกับการฆ่าพลเอกร่มเกล้าและนักข่าวญี่ปุ่น วันนี้เสนอเป็นตอนจบค่ะ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ที่มีนายสมชายแสวงการเป็นประธาน ได้ทำการสอบสวนรวบรวมข้อเท็จจริงในเหตุการณ์กระชับพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงนปช เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวน ยี่สิบหก ศพ ทั้งทหารและผู้ชุมนุม และพบข้อมูลสำคัญคือ กระสุนที่ใช้สังหารพลเอกร่มเกล้าธุวธรรม และนักข่าวญี่ปุ่นไม่ใช่กระสุนที่มาจากทหาร
มีบางประเด็นที่ต้องสงสัย เช่น กรณีของช่างภาพชาวญี่ปุ่นนะครับของรอยเตอร์ฮิโรยุกิเนี่ย ถูกยิงด้วยกระสุน เจ็ดจุดหกสอง ซึ่ง ไม่ใช่กระสุน เอ็ม สิบหก นะครับแล้วเราก็ได้ตรวจบาดแผลของฮิโรยุกินะครับซึ่งพบว่าลักษณะของ เอ็ม สิบหก เนี่ยนะครับ จะทิ้งร่องรอยไว้เนื่องจากเวลายิงเข้าไปในร่างในร่างกายเนี่ยจะทิ้งร่องรอยเหมือนเศษตะกั่วแต่ขณะเดียวกันกระสุนลักษณะ อาก้าที่ผลิตจากจีนหรือรัสเซียเนี่ยจะมีลักษณะของความคมจะทะลุไปเลยนะครับฮิโรยุกิก็โดนกระสุนลักษณะนั้นนะครับ ก็ พบอีกว่าในการเบิกจ่ายอาวุธ ประจำกายของทหารที่ออกมาปฏิบัติการทั้งหมดของทุกหน่วยไม่มีหน่วยไหนเลยที่มีปืนอาก้า นะครับอันนี้ก็ชัดเจนว่ากระสุนต้องถูกยิงจาก ชายชุดดำที่ต้องการก่อเหตุและยังพบว่าใน ยี่สิบหก ศพเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งถูกยิงด้วยกระสุนอื่น ซึ่งไม่ใช่กระสุนที่ทหารมีประจำการ
มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร และคำให้การจากผู้เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่า ทหารได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ห้ามใช้อาวุธกับประชาชนอย่างเด็ดขาด ทหารส่วนหน้าได้ยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยกระสุนยาง ส่วนกระสุนจริงได้รับมอบหมายให้ใช้ได้เฉพาะปืนสั้น สำหรับผู้บังคับกองร้อยเท่านั้น แต่หน่วยปฏิบัติการอื่นๆไม่มีกระสุนจริง
ก่อนเกิดเหตุเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบ นายเจ๋งดอกจิกได้นำมวลชนและกาด นะครับประมาณ หนึ่งพัน คนเข้าไปปิดล้อม รถปิดปิดท้ายขบวนซึ่งเป็นที่ เก็บ อาวุธของทหาร จากกองพลที่เก้าทหารที่เข้ามาปฏิบัติการเนี่ยก็จะถูกให้มีแต่ไม้ตะบองและโล่เพราะฉะนั้นอาวุธประจำกายเนี่ยคือปืน เอ็ม สิบหก Travo นะครับพร้อมกระสุน ซึ่งซึ่งก็มีกระสุนจริงมาด้วยอันนี้อันนี้เป็นข้อเท็จจริงและมีกระสุนยาง มีปืน เอ็ม สิบหก Travo จำนวน สิบสอง กระบอก ปืนลูกซองพร้อมกระสุนยาง สามสิบห้า กระบอก นะครับแล้วก็มีกระสุนจริง ตรงนี้ถูก เอาไปไว้ที่รถ ซึ่งอยู่บริเวณสะพานพระปิ่นเกล้าก็ไปปิดล้อมและยึดเอากระสุนปืนและปืนทั้งหมดไปอันนี้ก็ถูกแจ้งความอยู่ที่โรงพักแล้ว ส่วนหนึ่ง ถูกหายไปบัดนี้ก็ยังไม่ได้คืนปืนชุดนี้นะครับก็อาจจะเป็นปืนที่ใช้ในการปฏิบัติการก่อเหตุก็ได้
หลังจากพลเอกร่มเกล้าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุกำลังทหารที่แตกร่นถอยไปก็ถูกยึดปืนไปจนป่านนี้ยังไม่ได้คืนซึ่งเป็นไปได้ว่าปืนเหล่านั้นได้ถูกนำมาใช้ก่อการในเวลาต่อมา
รวมทั้งสิ้นเนี่ย ปืน เอ็ม สิบหก และ เอ็ม สิบหก Travo ถูกยึดไป นะครับในวันดังกล่าวเนี่ยยี่สิบห้า กระบอก ปืน ลูกซอง สามสิบห้า กระบอก ทั้งหมดเนี่ยได้กลับคืนมาเพียงหนึ่งกระบอกเราก็เชิญ ผู้เกี่ยวข้องนะครับเชิญท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังวภัยซึ่ง เป็น ผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่ขณะนั้นเนี่ยนะครับท่านก็เข้าไปดูที่เกิดเหตุ หลังจากพันเอกร่มเกล้าเสียชีวิตเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ถูกมวลชนเนี่ยพาไปที่เวทีเนี่ย ก็ยืนยันว่า ไม่ได้รับปืนดังกล่าวคืนเพราะปืนเหล่านี้อีกห้าสิบกระบอกยังกับกระสุนอีกจำนวนมากเนี่ยหายไป นะครับก็เข้าใจว่ากลุ่มปฏิบัติการกลุ่มก่อการทั้งหลายที่ได้รับการฝึก จะเป็นนักรบโลนินนักรบพระเจ้าตากหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ฝึกการใช้อาวุธ ก็สามารถมีอาวุธเหล่านี้ใช้ในการปฏิบัติการได้
ที่สำคัญศพที่พบถูกยิงด้วยกระสุนที่แตกต่างกันเช่นกรณีของนายวสันต์ผู้ทองผู้ชุมนุมเสื้อแดงที่ยืนโบกธงถูกยิงที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทยามีรอยกระสุนปืนมากกว่าหนึ่งชนิด
คุณวสันต์ถูกยิงที่ ศีรษะในลักษณะ จากท้ายทอยด้านซ้ายทะลุด้านหน้าเนี่ยเกือบตรงนะครับขึ้นเฉียงขึ้นบน และมีรอยกระสุน เอ็ม สิบหก ที่ขาจากภาพที่เราดูวิดีโอและโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราพบว่าโอกาสที่ ทหารซึ่งถอยไปอยู่บริเวณ ด้านสะพานวันชาติแล้วเนี่ยจะใช้ กระสุนปืนยิงมาเนี่ย ถูกนายวสันต์เนี่ยเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่ามีผู้ชุมนุมอยู่ ในจุดที่บังนายวสันต์ในภาพเลยเนี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าสิบ คน นะครับถ้ากระสุนโดนที่ศีรษะก็อาจจะยังพอคาดเดาได้แต่ว่าทิศทางก็ยังเป็นด้านหลังออกมาหน้า ซึ่งนายวสันต์ยืนอยู่ด้านข้างเพราะฉะนั้นกระสุนน่าจะต้องเข้าข้าง กับอีกอันหนึ่งก็คือพบว่ากระสุนถูกยิงที่ขา ซึ่งไม่สามารถไม่น่าจะผ่าน คนที่ชุมนุมตรงนั้นได้ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่ากระสุนที่ บาดแผลที่ทะลุ นั้นเนี่ยอยู่ในลักษณะการยิงไม่เกิน สิบห้า เมตร ซึ่งเมื่อดูจากที่เกิดเหตุอาจจะเห็นว่าทหารได้ถอยไปไกลเกินเกินกว่ารัศมี สามถึงสี่ร้อย เมตรแล้วนะครับไปอยู่ในจุดสะพานวันชาติด้านนู้นซึ่งไกลมากอันนี้เป็นเป็นข้อสังเกตนะครับก็ยังยังหา ผู้กระทำไม่ได้
คณะกรรมาธิการยืนยันข้อมูล มีชายชุดดำขึ้นไปใช้อาคารกองสลากสองเป็นที่ยิงใส่ทหารและประชาชนจริง ไม่ตรงกับการแถลงของคอปและตำรวจที่บอกว่าเป็นเงาของต้นปาล์มซึ่งมีทั้งพยานบุคคลที่เป็นผู้สื่อข่าวบันทึกภาพเหตุการณ์ผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุไว้ได้ และมีวัตถุพยานที่ยิงออกมาจากปืนกระบอกดังกล่าวอีกด้วย
เรายังพบว่าเจ้าหน้าที่ ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยน่าจะละเลยบางประเด็นและยังขาดการติดตามทางคดีเนี่ยเท่าที่ควร ประการแรกก็คือว่าจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นเนี่ย ที่อ้างว่า เก้าสิบเอ็ด ศพเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นผู้เสียชีวิตในต่างจังหวัด ที่จังหวัดขอนแก่น บ้านอดีตรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายประจักษ์เนี่ยหนึ่งสามราย นะครับประการที่สองเนี่ยเหตุการณ์ผู้เสียชีวิต ไม่ได้แยกเป็นเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ในนั้นมีเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นสิบราย นะครับเป็นประชาชน อาจจะส่วนหนึ่งส่วนใหญ่นะครับแล้วยังไม่ได้แยกอีกว่าการกระทำที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยซึ่งแต่เดิมตอนต้นๆเนี่ยทั้งตำรวจและ ดี เอส ไอ เนี่ย ได้แบ่งไว้เป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือเกิด จากการกระทำของนปช ซึ่งชัดเจนมากระบุไว้ นะครับเช่น ของพลเอกร่มเกล้าก็อยู่ในเคสที่หนึ่ง นะครับแต่บัดนี้เนี่ยก็ ดูเหมือนจะไม่ไม่ยืนยันนะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เกิดจาก การกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ส่วนที่สาม เป็นส่วนใหญ่ ทั้งตำรวจและ ดี เอส ไอ ระบุว่ายังไม่ทราบการกระทำของฝ่ายใดเข้าใจว่ากลุ่มเหล่านี้ต้องการให้เกิดความบาดหมาง ความแค้นเคืองและต้องการให้เกิดความรุนแรง นะครับจึงจึงได้ใช้อาวุธสงครามยิงทั้งสองฝ่าย ถ้ายิงฝ่ายประชาชนก็ทำให้เห็นว่าทหารฆ่าประชาชนทำให้ประชาชนโกรธแค้นแล้วก็กลับมาเล่นงานทหารขณะเดียวกันยิงทหาร ก็ทำให้ทหารนั้นหวาดระแวงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นก็ทหารก็อาจจะตอบโต้ออกไปนี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
จากรายงานของคอป ดี เอส ไอ และตำรวจสรุปได้ว่าชายชุดดำมีตัวตนจริงเป็นผู้ก่อความรุนแรงและมีส่วนพัวพันกับนปช.ทางคณะกรรมาธิการจะยังคงติดตามความจริงเพื่อรายงานเรื่องทั้งหมดต่อวุฒิสภาและสังคมต่อไป
รายงานคอปซึ่งเรายอมรับได้ว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเรื่องการมี ชายชุดดำกองกำลังติดอาวุธสงคราม ก่อเหตุร้าย โดย มีความรู้เห็นเป็นใจจาก กาด ในการชุมนุมเพราะสามารถเข้าไปแทรกซึมอยู่ได้แล้วก็ ร่วมในการชุมนุมของชายชุดดำที่มีอาวุธสงครามขณะเดียวกัน กรรมาธิการก็จะ รอผลและก็ติดตาม การสอบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนซึ่งเข้าใจว่าคงจะมีรายงานออกมาเร็วๆนี้นะครับรวมถึงการสอบคดีของ ดี เอส ไอ นะครับซึ่งรับเป็นคดีพิเศษไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเลือกเป็นบางประเด็นที่จะติดตามแทนที่จะทำทั้งหมดเนี่ย ก็จะติดตาม ดี เอส ไอ ว่าเหตุเหตุใดจึงไม่ทำทั้งหมดทุกคดีแยกแยะผู้เสียหายผู้เสียชีวิตเนี่ยให้ให้เคลียร์เพราะฉะนั้นกรรมาธิการก็ จะสอบ ดี เอส ไอ ต่อไปด้วยนะครับก็เรียนว่าเพื่อเกิดความเป็นธรรมของประชาชนผู้เสียชีวิตทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจประชาชนที่ร่วมการชุมนุมเนี่ยกรรมาธิการก็จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็คงจะ รายงาน ผ่านสภาเป็นระยะระยะครับ
ทั้งหมดนี้จะบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ให้สังคมได้เรียนรู้ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังเป็นชนวนของความรุนแรงทั้งหมดก็คือทหารและตำรวจบางส่วนที่ร่วมมือกับผู้สูญเสียอำนาจที่อยู่นอกประเทศและมีอำนาจอยู่ในขณะนี้ ไม่ต้องบอกนะคะว่าเป็นใครเพราะทุกคนก็รู้ดี เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ